โอ้ยโลกมันช่างสวยงาม แต่เดี๋ยวก่อนวันนี้เราจะมาหาขุดเหมืองนะครับ แล้วรู้ไหมเหมืองอยู่ไหนไม่ได้อยู่นอกนะ แต่อยู่ในอยู่ในไหน อยู่ในดิน ผมถามกวนตีนเกินไปกวนตีนเกินไป แบนผมได้นะเพราะผมถามกวนตีนเกินไป นี่เลยครับ นี่เลยผมขุดเองกับมือเลย วันนี้เราจะมาขุด จะลุ้นกับคุณว่าผมจะจะจะไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้อะไร ก็คือว่าเป้าหมายของผมเอาเป็นเพชรหนึ่งเม็ดแล้วกัน ผมขอเพชรหนึ่งเม็ด ที่ผมเจอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสักเอาสักสามเม็ดเลยเพราะว่ามันง่าย เอาสูงเหมือนจะไม่ง่าย เดี๋ยวอย่างแรกก็ต้องเปิดเครื่องสแกนอุ้ยทุกคนรู้ไหมอัดทำอะไร ลืมเอาเครื่องสแกนมา เครื่องสแกนอยู่ด้านข้างๆเนี่ยทำไมไม่ใช้ ทุกคนน่าจะบอกอย่างนี้นะ แบตหมด ต้องขึ้นมาแล้วอืมอือตอนนี้ที่ขุดผมไม่ได้เป็นที่ขุดธรรมดานะครับ คอยดูนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู ใช่แล้วครับ มันเป็นที่ขุดของผมกูเอ๋อมากสัตว์ผมจะใช้อะไรมาทำกับมันนะผมแล้วผมจะทำไงต่อกับมันเนี่ย ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยไงเออเอาเงินห้าพันมาอัพอีกแล้วไปซื้อแบตซื้อแบตไม่ได้ ราคาอย่างนี้มันราคาสูง แบตมันราคาสูงยังซื้อไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปฝั่งนี้แล้วกันอันนี้คือลึกมากครับ ผมขุดเองกับมือเลย ขุดมาประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านล้านปีครับ คำถามนี้ใครใครพูด ผมตอบให้หมดครับ ตอบมั่วอยู่แล้วอะ <laughs> ทุกคนสามารถดูได้นะครับว่าผมลงมาลึกเท่าไหร่แล้ว ตรงตรงด้านบนอะตรงข้างๆด้านบนตรงนั้นอะมันจะมีแถบอยู่ ตอนนี้ผมลงมาลึกหนึ่งร้อยห้าหนึ่งร้อยห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเมตร โอ้ my god น่าเก้าเก้าที่ว่าน่าจะเป็นแบบ พระเจ้าพระเจ้าขอบคุณนะพระเจ้า เฮ้ย ชักแม็กได้ด้วยยิงยิงยิงได้ไหมเนาะ อะไรอะไรลำโพงลำโพงลำโพงเปิดได้ไหม อย่าเพิ่งแบตหมดนะ มึงอย่าเพิ่งแบตหมด อ้าวชิบหายแล้วแบตหมดใช้ที่ขุดแทนก็ได้อุ้ยที่ขุดดีกว่าอีก โง่มากทำไมกูไปใช้นั่นวะ ที่ขุดที่ผมถืออยู่เนี่ยผมผมทำมาจากมันผมผมเออผมซื้อมาเท่าไหร่รู้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ใช้เงินแต่ผมใช้เพชรที่ผมขุดได้จากดิน ประมาณสามสิบ สามสิบสามเพชรถึงจะได้ที่ขุดอันเดียวอันนี้มา จบเกมจบเกมจบเกมแล้วนะทุกคน ยังไม่จบเกมเหลืออีกเม็ดนึง อุ้ยสวรรค์ สวรรค์สวรรค์ สวรรค์ ว้าย อุ้ยผมผมมันผมรวยแล้วอะ อะไรนี่แหละ อ๋อกระปุกออมสินมีเงินไหม กระปุกออมสินมีเงินไหม รวยแล้วกูจะไปซื้อเครื่อง เครื่องขุดเหมืองแล้วก็มาขุด กูจะไปซื้อเครื่องขุดเหมืองแล้วก็มาขุด โอ้ยจบเกมแล้วทุกคน โอเคยิงได้แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ จบเกมแล้วทุกคน จบเกมแล้วทุกคนเออก็กดสุดเลย อันนี้เกี่ยวเพราะอะไรครับ เสียงในเกมเข้าปากผม ก็กสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กสวัสดีพูดผิดตลอดเลย เออ เออก็ จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับเพราะว่าผมหาด้วยหาผิดได้เออเออเออเท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ กูไม่รู้อ่ะเมื่อกี้หาไงก็อ๋อ สองโง่มากเลยก็เก่า ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมมาแล้ว อันนี้ครับที่ขุดตั้งแต่ก่อนผมเป็นนี้นะคุณอันสีชมพูบานแหววแต่ตอนนี้ คือ ไม่หวานแหววแล้วสับสับหัวหมาขาดได้เลยนะ อันนี้คือสว่านผมใช้แค่ระดับสองเพราะว่าผมไม่มีเงินนี่ครับผมมีเพชร ผมมีเพชรอยู่สองครับเนี่ยผมมีเพชรอยู่สอง แต่เป้าหมายของผมก็คือ อันนี้ก็เหมือนกัน ผมยังไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร แต่ผมก็ยังอยากได้อยู่ดีอะ อันนี้ อันนี้ก็คือกระเป๋านะครับ มันจะทำให้กระเป๋าเราเต็มช้านะครับ เออ แค่นี้แหละครับ Goodbye นะครับ ใครที่อยากดูคลิปต่อไปติดตามได้นะครับ กดกระดิ่งได้ด้วย เดี๋ยวผมจะไป ถ้าถ้าถ้าคลิปนี้ถึง เออ ถ้าคลิปนี้ถึงประมาณ ประมาณ เก้าสิบ like เนี่ย ผมจะไปเล่นเกม Obby ในเกม Roblox แค่นี้แหละครับ หรือไม่ หรือไม่ถ้าถ้าเกิน เก้าสิบ ผมก็จะไปเล่นเกม ที่มีชื่อว่าเกมฟันดาบครับ แค่นี้นะครับ ไม่ไม่ใช่แบบตัวก้างปลาฟันดาบนะครับ เป็นตัวเออแบบเป็นตัวคนสมจริงมาก ผมแหลกเลยถ้าผมอัดคลิปไปด้วยเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรหรอก แหลกสร้างมันขอให้ได้คนดูก็พอ บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ